สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เห็นมะขามแล้วต้องเป็นตำมะขามส้มจ้ามื้อนี้ แล้วก็มีแบบวัตถุดิบก็สิเป็นเด่นเด้อจ้า ก็สิเป็นมะขาม แล้วก็มะเขือ มะแข้งจ้า ว่าเขือพวง แล้วก็พริกจ้า นี่เตรียมตำเลย เครื่องปรุงก็สิเป็นผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็เป็นน้ำตาลจ้า ประมาณนี้ แล้วมาตำพริกกันเลย ใครมีคลิปแบบว่าเด็ดๆ เรามีเนาะ คอมเมนต์มาได้เลยจ้า ว่าช่วงนี้น้อยหาคลิปเฮ็ดอยู่จ้า ว่านึกบ่ค่อยออกจ้า คอมเมนต์ได้เลยจ้า ข้างล่าง อันใดพอเฮ็ดได้เนยก็สิเฮ็ดจ้า แต่ว่าปอเปี๊ยะได้มีเฮ็ด
บ่ได้เลย
เนาะ แม่ก็อภัยจ้า ว่าซื้อมากินเอาได้อยู่เนาะ
จ้า ก็ซื้อมากินให้เบิ่ง ก็จะมีอยู่ตลาดสามหมอพุ้นล่ะ อยู่บ้านบ่ค่อยมีผู้เฮ็ด
หันแนวเนยได้เนยก็สิเฮ็ดจ้า ตอนแรกก็ตำหมากพริกแซ่บๆ ช่วงนี้เนยก็สิ
เบิดเลยบ่รู้นี่ กิน
บ่ต้องเบิดดอกแม่เฮ็ด ซิมทำไมแม่ส้มอีหลีบ่มีแม่ขาม
ส้ม แม่กินแล้ว มึงดูเกียว ไอ้ทักกับแม่กินไปรอบนึงแล้วมื้อนี้
แก้วบักขามบ่มี
เบิดไปครึ่งหนึ่งจ้า
โอ้ ช่วงนี้เนยก็มีเรียนพร้อมจ้า เรียนส่วนออนไลน์อันนั้นอันนี้เนาะ
แม่น
เนยก็สิเฮ็ดคลิปช่วงค่ำจ้า ลงดึกนิดนึงเด้อจ้า ผู้ใดติดตามอยู่รอชมอยู่เนยก็ติดตามต่อไปจ้า แต่ว่าเนยก็สิลงค่ำลง
มื้อวานว่าสิเฮ็ดยามมื้อแลงฝนตกแฮงบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
จ้า ตอนนี้ก็ยังฝนริน เอ้ย บ่รินดอกแม่ ลมมันยังสิตกนี่
แม่น
แม่น
ฮอดขวบเก่าเนาะ
ฮอดเวลาเก่า
แต่มื้อวานลมแฮง
จ้า
ค่ำหลายบ่ได้เฮ็ด
เสียหลังก็สีตึงๆ ก็เลยยังบ่ได้ถ่ายจ้า ตอนไปเก็บ น้องเนยไปเก็บพร้อมเด้อจ้านี่ เก็บเองเลยใกล้ๆ บ้าน เนยเป็นตาอยากจ้า เลยมาเฮ็ดกิน
น้ำลายไหล
ก็มื้อเช้าเนยก็กินได้มีแม่ว่ากินใส่เกลือ
แม่กิน แม่น แม่กิน
จิ้มเกลือจ้า มื้อเช้านี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลย โอ้ เป็นตาแซ่บจ้า ตำแหลกๆ มันแซ่บ มะขามน้อย มะขามอ่อน
จั่งบ่เข็ดแข้ว
ได้ละแม่ ใส่ละเกลือ ซิมเบิ่งกันนะแม่ จ้า ได้เกลือมาแล้ว แม่
เสียอย่าง
ฮะ ได้ใส่เกลือบ่
ใส่ เสียอย่างเดียวบ่มีอีกระปูใส่เนาะ
อีปูแซ่บๆ
มีปูน้อยใส่
จ้า แนวบานๆ เลย เกลือจ้า กับมะขาม
โอ้ นี่เด้เนื้อแจ่ว
เกลือละ มันบ่เข้าอันทำไมดอกแจ่ว นี่จ้ะ
น่ากิน
มะขามจิ้ม แซ่บพอดีแม่ จักลองจ้ะแม่น้อย ระวังได้กินอ่าง
น้ำลายแตกอีก
จ้ะ คลิปนี้แม่ก็จะมากินยั่วๆ จ้า แซ่บ
ๆ แม่ปิดบักแข้งใส่อีกก่อน ให้มันตำมุนๆ มันตัดส้มเด้อจ้า ยังว่าใส่หลายอย่าง
บ่มีหมากต้องบ่แม่ช่วงนี้
ก็น่าหมากต้องอยู่เด้อลูก แต่ว่าเทียมเหี่ยวมันบ่มีหมาก มันบ่เป็นหมาก บ่ดก นี่ก็กกก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะ
อยากให้ของส้มมารวมกันเนาะ หมาก เขาเรียกว่าหมากข้อ หมากม่วง อัน หมากแบบของส้มหลายๆ หมากต้อง มารวมกันจ้า ในเฮ็ดคลิปแบบใหญ่ๆ แต่ว่ามันบ่ฮอดกันจักเทื่อ กับมะม่วง มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้า เออ เคยเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งแล้วจ้า มะม่วงหาวมะนาวโห่
แซ่บเนาะ
แม่น แซ่บ
แต่ว่าแม่เข็ดแข้ว
ล้าง เอามาปาดจ้า ล้างดีๆ แล้วก็เอาไส้ข้างในออก มันยังบ่ขมจ้า เพราะว่าไผกินเบิดได้กะ โอ้ <laughs> จ้า ใส่หลายแม่หมากแข้ง
ใส่หลายๆ จั่งบ่ส้มลูก ตัดฝาด เอ้ย ตัดทั้งฝาดทั้งส้ม เฮ็ดให้ความส้มลดลง
นี่หลายเนาะ ช่วงนี้แม่ฟังบ่ได้ บ่ได้เลยมื้อนี้
จ้า
เอ้า คือเงียบเลย จ้า คำเดียว โอ้ ลมมาแล้วจ้า
บอกให้เพิ่นมา เพิ่นบ่มา จักสิว่าจั่งใดแล้ว
สิติดธุระอยู่ก็ได้จ้า ว่างๆ
เมื่อยนั่นล่ะ เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรง
แล้วก็ตำ ตำ ตำหมากแข้งใส่นำกันเลยจ้า ตัดฝาดว่าซั่นอีแม่ว่า ตัดส้มบ่
แม่น ถ้าเป็นแนวฝาดก็ตัดทั้งฝาด ถ้าเป็นแนวส้มก็ตัดส้ม เฮ็ดให้ความส้มลดลง
คือได้ใส่มะเขือเพิ่มใส่แม่อีก
ตัดคือกันลูก แต่ว่าหมากแข้งมันสิบ่หืนเท่ามะเขือ
ของมื้อนี้คือแบบว่าบ่ได้ซื้อเด้อจ้านี่ เก็บเอาข้างบ้านล้วนๆ จ้า
ซื้อแหน่แต่ผงชูรส
น้องเนยลงมาเด้อ เฮียนเลยเห็นจ้า เลย โอ้ เดี๋ยวแซ่บ แต่มีมาเฮ็ดคลิปเลยว่าซั่น เนยว่าสิเฮ็ดกินซื่อๆ จ้า แต่ว่าไปมาเฮ็ดคลิปดีกว่า ย้านแบบว่าบ่มีคลิปหยังให้เบิ่งจ้า จ้า ต่อไปก็มาฝานมะเขือใส่เลย อุ้ยแม่ มะเขือแม่ ข้างในคือขาวดีแท้ เอา หน่วยแรกคือบ่คือหน่วยที่สองเนาะ
มันหลายต้นจ้า เล็มเอา
โอ้ย หน่วยที่สอง
บ่ค่อยงาม บ่คือหน่วยแรก ช่วงนี้มันกูด
จ้า
แม่กำลังสิเสียหญ้า กำลังสิแต่งสวนใหม่
จัดสวนจ้า
<laughs>
อุ้ย ตอนนี้ฝนรินโปรยๆ อะจ้า โอ้ย
โอ้ย เฮ็ดคลิปแล้วบ่เนาะ
ต้องรีบถ่ายเด้อจ้า นี่อาจสิแบบช่วงฟ้าวๆ ย้านฝนตกค่ำก่อน เมื่อวานก็จั่งซี้จ้า แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป
ใกล้แล้วแล้วล่ะจ้า ตำอีกจักหน่อยก่อน
ฝนตกบ่ได้ถ่ายจ้อย จ้า มาปรุงกันเลย
เปิดไว้เบิดทุกอย่างเลย
ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่ก่อนหมู่เลยนัว
ๆ เนาะ
แม่นมีด สูตรเฮ็ดเองจ้า
งานนี้ต้องมีปลาแดก
เอาไว้มันจะสี อาจสิส่งฟ้าวๆแน่จ้ามื้อนี้ตอนนี้พร้อม
จ้ามันเค็ม เพราะว่าสิใส่ถึงเกลือจักหน่อย
จ้าใส่น้ำปลาร้าใส่ตอนก็ใส่เกลือจ้า ความนัวจ้าความนัวความเค็มใส่มันครบ
รส
ต่อไปก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยจ้าตัดรสจักหน่อยตัดรสเปรี้ยว
ตัดรส โอ้ลืม
แล้วก็ใส่ผงชูรสจ้าโอ้โอ้ แล้วบ่เนาะมื้อนี้เนาะ คือเล่นไปโปรจั่งซี้ จ้า เรียบร้อยมี
น้ำลายแตกเลย ซิมเบิ่งก็เอาเลยจ้าอันใดบ่ขาดเหลืออันใดเราก็เพิ่มเติมได้เดี๋ยวถ้าซิมก่อน ขาดอีกปูหน่อยเนาะเนย
จ้า
แซ่บพอกันเลยเอาเลย
ชิมใหม่
แม่ซิมแล้ว
คือแซ่บทุกตาแท้
มันพอดีเลยได้ลูก
แต่มันน้ำส้มเนาะเฮ็ดง่ายจ้ะ
แม่นนัวพร้อม
ปรุงง่าย มันต้องมีใส่หลายเนาะ
คือว่าล่ะปลาแดกแซ่บ
ตักลงเลยอู้
<laughs> ทั้งใส่ชูรสหลายเนี่ย
ผู้ดีจ้าเกลือไว้จิ้ม โอ้ บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้านี่บักหลายหนึ่ง จ้า แล้วก็ไปกินกันเลยจ้าบัดที่นี่
สวัสดีจ้ากินตำมะขามยามมื้อแลงนำกันเด้อวันที่นี้ ฝนลิ้นปล่อยๆวันที่นี้มันบ่ตกใส่อันนั้นบ่
สวัสดีจ้ามากินตำมะขามกันจ้าบัดนี้
น้ำลายแตก
มะขามส้ม อู้ฝนลิ้นโปรยๆนั่งถือกวางมื้อนี้แม่
จับพังนะ
มาคำแรก แรงของน้ำแทนมื้อนี้
แม่บ่ได้เฮ็ดหวาน จ้าพอดี
พอดีว่ามีเป็นบอกเอาจ้า
บ่ได้ยับกล้องมาลง
ได้อยู่เลย
เปียกนิดนึง
กินมะขามใส่เกลือน้ำจานแซ่บรวมกันไป นี่ดีได้ไหมมันก็แซ่บอย่างเดียว
เดี๋ยวสิว่าตำบ่แซ่บอีกเนาะเจ้า
เอามะขามมันส้มยังไงก็ได้มันแซ่บเบิด
แซ่บไหมเนย
แซ่บอีหลี นี่แหละแม่บรรยากาศดีจ้ะท่ามกลางฝนเลย
ความเผ็ดได้ความสมได้
ฝนอยู่ตรงหัวเลยท่ามกลาง เอฟเฟกต์ไหมจ้ะ โอ้บรรยากาศข้างๆ
มื้อวานก็ฝนตกแต่มื้อวานมันลมแรง เลยบ่ได้แต่มื้อนี้ก็ตกอีกแล้ว
เขาต้องฟ้าวได้มาเฮ็ดนี่
จ้าบ่ได้ยับบ่ลูก
ยังได้อยู่จ้ะได้อยู่
เนี่ย
จ้ะ
โทรศัพท์มันสิอยู่ฝนนี่แม่ได้ได้ง่าย คือคลิปสั้นๆเลยเนาะ
จ้ะ ได้อยู่มี คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆจ้าตอนกินนึกว่าบ่ได้เฮ็ดเลยเพราะว่าฝนยังจังเรื่องเก่าจ้ะแม่นขึ้นฮอด
จ้า ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดคือกัน
โอ๊ยจืด
แซ่บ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 แข็งเนาะ เขาจำอยู่เลย
ถ้าจำคือกันนะจำได้ยังลูก ไม่จำนะ
ผู้ชายก่อน มันอิ่มกันไหม ของฮ้อนๆ เอาเลยบ่
เฮ้ย ตัวอย่างบ่ได้เฮ็ด
ท้อง
ตัวฝนตกนะ
แม่น
จำไม่หมด
ต้มหน่อไม้ได้ไหมเอาบ่
ไม่ต้อง
จำอันนี้แดกต้มหน่อไม้
แซ่บอย่างหนึ่งจ้ะ ต้มปลาแดกต้ม
ข้าวฮ้อนๆ สุกบวบ
ใช่เหรอ
มันมาของนัวสิ แม่สีให้เจ้า มันบ่แสบท้อง
อาจจะฟังเนี่ยก็ต้องเข้าใจกันนะเด้อจ้า ว่าฝนตก
ได้บรรยากาศเลย
แม่น ในกันฮอดจ้า ดีกว่าบ่ได้เฮ็ด ฝืนเฮ็ดจ้า ต้องฝืนฝน ฝนบ่เป็น บ่เต็มใจมื้อ
ยามเว็นอันบ่ตก แต่ว่าน้องเนยบ่ว่างจ้ะ คือเขาหลาย
ลงคำแล้วเด้อ ขออภัยด้วยจ้า ต้องรอตามส้มจ้า ลง พยายามลงทุกมื้อ แบบ
เฮ็ดงานเก่าบ่ลงมื้อวันเสาร์
แม่น
งานมันหลาย
บ่หลายปานใด แต่ว่าแบบเคลียร์งานเนาะ แต่ละวิชา
จ้ะ
แบบ อ่ะ มันจะเศร้าเหรอ
เดี๋ยวเรื่องย้อน
มื้อนี้ร้านมาเยอะที่มาละ
จำไปเลย กินแต่มะขามแซ่บ แม่กินไปรอบนึงแล้วมื้อนี้ แม่ก็เลยจ้ำปลาแดก แซ่บอีก เขาก็ฮ้อน
ก็ยังกินแตกว่ามีดหลายแท้
ก็จังว่ากินอันกินเขาก็ แม่กินหลายบ่ได้
กินข้าวมานำติ
แม่กินรอบนึงไปแล้ว
จ้ะ แล้วก็สิกินคำสุดท้ายจ้ะ อยากให้มันแห้งขึ้นมาอีกจ้ะ
ข้าวฮ้อนๆ จ้ะ
คำสุดท้ายนะจ๊ะ นี่
คำสุดท้ายนะจ๊ะ ฮ้อน
จ้ะ จะเป็นจ้า เขาต้องเปลี่ยนเป็นนะจ๊ะเนาะ
จ้ะ คำสุดท้ายแล้ว ฮ้อน
จ้า คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ก็ขออภัยไว้ ณ ตรงนี้จ้า คลิปนี้ไม่ก็มา เอ้ย มื้อนี้หันมากดไลค์ ถูกใจกดแชร์จ้า ได้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องพวกเนยจ้า คลิปนี้ก็มากดไลค์
มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์
ใจไลค์จ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าเพิ่งซังเด้อล่ะจ้ะ <laughs> เว้าหยอกๆ
ใครมีเมนูหยังแนะนำ แนะนำมาได้เด้อจ้า น้องเนยเฮ็ดได้ เนยกะสิเฮ็ดให้จ้า ยินดีเฮ็ดให้จ้า บ๊ายบาย